คอลัมน์คันปาก โดย มินนี่เมาส์ สายล่อฟ้า ปรับคณะรัฐมนตรีครม.เศรษฐาหนึ่งทับหนึ่งเกิดเหตุตามหลังมากมาย ที่กล่าวขานกันมากก็กรณีปานปรีย์ พหิทธานุกร ลาออกจากการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ เรียกว่าทุกสายตาคอการเมืองพุ่งเป้าไปที่นั่น แต่มีอีกมุมที่น่าเกาะติดคือเรื่องการแต่งตั้งพิชิตชื่นบาน เจ้าของฉายาทนายถุงขนม เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีทุกสำนักข่าวรายงานตรงกัน ทั้งนายกตามรัฐธรรมนูญ ทั้งนายกนอกรัฐธรรมนูญ หมายมั่นให้เข้ามาเติมเต็มงานด้านกฎหมายของรัฐบาล แต่ก่อนหน้านี้พิชิตกลับมีประเด็นพัวพันกับการหิ้วเงินสองล้านไปให้เจ้าหน้าที่ศาล แต่เจ้าหน้าที่ไม่รับ ประชาชนก็งง เมื่อกฎหมายที่มีประวัติคลีนคลีน ใสๆกว่านี้ไม่มีหรือ มีเหตุผลอะไร ถึงต้องให้พิชิตเท่านั้นเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายก ยังไม่ทันจะเริ่มงาน ก็มีประเด็นให้ฝ่ายค้านเขย่ารัฐบาลได้แล้ว ถือว่าพิชิตเป็นสายล่อฟ้าชั้นดี งานนี้มีหลายฝ่ายออกมาเคลื่อนไหว ทั้งวิวังรองทัพพรังสี ประธานเครือข่ายมหาวิทยาลัยเพื่อการปฏิรูปประเทศ ยื่นร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน ขอให้วินิจฉัย หรือส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า พิชิตขาดคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรี ตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บสี่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์วงเล็บห้า ไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่ ฝากฝั่งฝ่ายค้านเห็นแค่วัชระเพชรทอง อดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ผู้แทนนอกสภา ออกมาเขย่าเศรษฐาทวีสินนายก โดยร้องต่อปปชว่า การแต่งตั้งพิชิตเป็นรัฐมนตรีสว่ากระทำการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ และผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ รวมทั้งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน และหัวหน้าหน่วยงานธุรการของศาลรัฐธรรมนูญ และองค์กรอิสระ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ข้อ ห้า ข้อ แปด ข้อ สิบสอง ข้อ สิบสาม ข้อ สิบเจ็ด และข้อ สิบเก้า หรือไม่ อ้าว สสในสภา ทั้งก้าวไกลประชาธิปัตย์ว่าไงจ๊ะหนูเงียบเชียว ส่วนรัฐมนตรีพิชิต ตั้งโต๊ะชี้แจงหน่อยดีไหม ไหนๆจะเป็นมือฝ่ายกฎหมายรัฐบาลแล้วต้องเคลียร์คัด